ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าคุณพ่อคุณแม่ของบรรดาน้องๆหนูๆนี่จะต้องหาของเล่นเด็กที่ไว้เสริมพัฒนาการทางสมองให้พวกเขานั้นได้รู้จักคิดแล้วก็รู้จักประกอบขึ้นมาเพื่อจะได้บังเกิดความคิดอันสร้างสรรค์แล้วก็ต่อยอดกันได้ตลาดของเล่นเนี่ยแหละค่ะที่เราอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะเพราะว่ามูลค่านั้นนับพันนับหมื่นล้านวันนี้เราไปส่องตลาดของเล่นกันบ้างค่ะ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาตลาดของเล่นในเมืองไทยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สวนกระแสภาวะเศรษฐกิจและกำลังซื้อที่ลดลง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้นพบว่ามีการเติบโต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในกลุ่มของเล่นคาแรคเตอร์ เหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ยิ่งได้รับการตอบรับอย่างถล่มทลาย ส่งผลให้มีมูลค่าการตลาดรวมสูงถึง สี่พัน ล้านบาท จากมูลค่าตลาดรวมของเล่นกว่า หกพัน ล้านบาทสำหรับภาพรวมตลาดของเล่นตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมานั้น แม้จะเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจกำลังซื้อที่ลดลง แต่ภาพรวมก็ยังสามารถเติบโตได้ดี ทำให้บริษัทของเล่นเจ้าใหญ่ๆ สามารถสร้างการเติบโตได้เป็นตัวเลขสองหลักทุกปี ในหลักร้อยล้านบาท
ก็เป็นพันล้านนะคะ เพราะว่ารวมทั้ง ธุรกิจพวกของใช้ใช่ไหมของเล่นเด็กทั้งหมดนะคะค่ะตอนแรกเลยเราก็ต้องวิเคราะห์สินค้าก่อนนะคะสินค้าตัวนี้มันมีคุณภาพไหมมันมันมันเสริมพัฒนาการให้ให้ลูกไหมให้เด็กเราได้ไหมนะคะแล้วก็แน่นอนก็จะมีพวกการพวก test certificate อะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะต้องผ่านการ testing อยู่แล้วอะค่ะ
อย่างไรก็ตามคาดว่าแนวโน้มการส่งออกของเล่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีอัตราการขยายตัวเป็นบวกได้ เนื่องจากเศรษฐกิจของประเทศผู้นำเข้าของเล่นหลัก มีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้น แต่การส่งออกของเล่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ที่ว่าติดลบครั้งแรก ก็เป็นผลมาจากเศรษฐกิจของประเทศผู้นำเข้าหลักอย่างเช่นสหภาพยุโรป สหรัฐ และญี่ปุ่นที่เศรษฐกิจไม่ดี แม้ว่าการส่งออกของเล่นในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีมักจะเป็นช่วงที่มีคำสั่งซื้อเข้ามามาก เพื่อนำของเล่นไปจำหน่ายในช่วงเทศกาล แต่ในปีนี้ไม่ได้หวังว่าการส่งออกในภาพรวมจะขยายตัวได้ทัน
ปกติก็จะมองอย่างเช่นประเทศ อังกฤษนะคะอเมริกาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ เป็นพวกเทรนด์ที่ว่าจะจะมีอะไรบ้างแล้วก็ดูของเขามีอะไรพวกของเขามีหลากหลายอยู่แล้วตอนนั้นนะคะต้องแล้วแต่ประเภทของเล่นชิ้นไหนด้วยค่ะทุกประเภทมันจะมันจะไม่มันจะไม่เหมือนกันนะคะ
สินค้าของเล่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะเน้นการผลิตสินค้าที่เป็นสื่อ สามารถเสริมพัฒนาการเด็ก สื่อการสอนให้กับเด็กได้ จัดกลุ่มอายุเด็กให้เหมาะสมกับของเล่นแต่ละชนิด โดยการดีไซน์ให้มีความหลากหลาย ตอบโจทย์ความต้องการของเด็ก ซึ่งยังเชื่อว่าสินค้าของเล่นของไทยนั้นยังเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก แม้คู่แข่งอย่างอินเดียจะได้เปรียบเรื่องค่าแรง แต่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการรับจ้างผลิต ขณะที่ไทยนั้นสามารถผลิตเพื่อการส่งออกได้พร้อมกันนี้ผู้ส่งออกได้ปรับตัวด้วยการลดการพึ่งพาตลาดหลัก โดยมองตลาดอื่นเพื่อเสริมการส่งออกของเล่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเฉพาะตลาดอาเซียน ซึ่งมุ่งเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าระดับบนเป็นหลัก
เราก็ยังจะหาสินค้าเรื่อยๆนะคะที่มันเป็น in trend อยู่นะคะที่ตอนนี้เรามองว่าเออตอนนี้น่าจะให้เด็กไทยเนี่ยลองมาใช้อะค่ะในต่างประเทศอย่างเช่นพวกที่มีเทคโนโลยีใหม่หรือว่า innovation ใหม่ๆนะคะเด็กไทยก็จะได้มีโอกาสในการใช้อะค่ะ
ในอนาคตตลาดอาเซียนอาจจะเป็นหลักของการส่งออกทดแทนตลาดนำเข้าหลักได้ ผู้ส่งออกไปโรดโชว์ในงานแสดงสินค้าของเล่นในตลาดอาเซียนให้มากขึ้น เนื่องจากหลายประเทศในอาเซียนนั้น มีแนวโน้มขยายตัวไปในทิศทางดี และมีหลายประเทศน่าสนใจจะเข้าไปทำตลาดของเล่น เช่นตลาดอาเซียน ขยายตัวอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยตลาดอาเซียนที่น่าจะทำให้ตลาดของเล่นไทยเติบโตได้ดี มี สามถึงสี่ ประเทศหลักเช่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย บรูไน เป็นต้น
อันดับหนึ่งก็คือคุณภาพแน่นอนนะคะนะคะคือเพราะว่าเราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของของลูกใช่ไหมคะว่าสินค้านี้ดีไหมแล้วก็อันดับสองก็จะเป็นสินค้ามีให้ความรู้ให้ให้เด็กไหมมีประโยชน์อะไรไหมอันดับสามก็น่าจะเป็นราคาค่ะ
โดยประเทศเหล่านี้มีกำลังซื้อที่ดี และผู้บริโภคส่วนใหญ่เริ่มให้ความสำคัญในเรื่องของสื่อที่มีการพัฒนาการในเด็ก สื่อการเรียนการสอน ส่วนกลุ่มประเทศอาเซียนใหม่ หรือ ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งประกอบไปด้วยกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนามนั้น อาจจะต้องเจาะตลาดอีกระดับหนึ่ง เนื่องจากกลุ่มนี้ให้ความสนใจเรื่องสื่อการสอนมากกว่าของเล่นเพื่อพัฒนาการของเด็ก
คงต้องมีของเล่นหลายๆชิ้นนะคะแล้วก็ให้สับเอาก็แล้วกันนะคะให้เปลี่ยนเอาค่ะมันก็เล่นเรื่อยๆนะคะมันก็ไม่เบื่ออยู่แล้วค่ะทำให้เขาแบบ imagine หรือว่าแบบพวก develop ในการแบบ intelligence skill ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อก็เลยมันมันดีอะค่ะเขาสามารถคิดในแล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงดีอย่างนี้หรือว่ามันเป็นพวกคิด problem solving นะคะเอ่อมันก็จะมีพวกนี้ด้วยอะค่ะ
ตลาดส่งออกในอาเซียนยังมีโอกาสทางการตลาดเติบโตสูง โดยเฉพาะการวางตำแหน่งสินค้าเพื่อทำตลาดระดับบนหรือ ไฮเอนด์ เพื่อหนีการแข่งขันด้านราคาจากสินค้าของเล่นจีน ที่มักจะมาทำตลาดดังกล่าวก่อนหน้านี้ และปัจจุบันก็มีตลาดอินโดนีเซียเป็นคู่แข่งของไทยเท่านั้นในภูมิภาค สำหรับตลาดส่งออกหลักอุตสาหกรรมของเล่นไทยได้แก่สหรัฐ ญี่ปุ่นและเอเชีย ยังไม่มีแนวโน้มอัตราเติบโตที่ดีนักโดยเฉพาะตลาดสหรัฐที่ครองส่วนแบ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากสัญญาณการฟื้นตัวจากเศรษฐกิจ ส่วนตลาดอื่นที่พอมีศักยภาพ เหมาะจะขยายทำตลาดของเล่นไทย ได้แก่ตลาดแอฟริกา ตลาดละตินอเมริกา เพราะน่าจะมีความต้องการสินค้าอยู่มาก แต่ตลาดดังกล่าวก็ยังมีปัจจัยที่ไม่เอื้อต่อการส่งออก โดยเฉพาะเรื่องการขนส่งสินค้าที่อาจจะมีต้นทุนสูงเกินไป เนื่องจากเป็นประเทศที่อยู่ไกล ส่วนตลาดหลักก็ยังจะพยายามดึงตลาดและครองส่วนแบ่งการตลาดเอาไว้อย่างต่อเนื่อง
เห็นกันหรือยังนะคะว่าตลาดของเล่นนั้นไม่ใช่เบาๆเลยทีเดียวค่ะ มูลค่านั้นเป็นหลักหมื่นล้านนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าจะเกิดแบรนด์ที่สามารถสร้างสรรค์ความคิดของเด็กๆขึ้นมา ให้เขามีพัฒนาการทางสมองได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ตลาดของเล่นนั้นต้องเป็นตลาดที่ปลอดภัยสร้างสรรค์แล้วก็ใช้ได้เสริมสร้างทักษะได้จริงด้วยค่ะ